สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสมาพร้อมกับ My Melody Mini Letter Set ค่ะ เป็นเซตเขียนจดหมายขนาดจิ๋ว My Melody เซตนี้เนี่ยราคาของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 195 บาทนะคะ หาซื้อได้ที่ช็อป Sanrio ทั่วไปเลย ทีนี้นะคะเดี๋ยวเบสจะมาแกะให้ทุกคนดูกันนะ ข้างในเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะ ตกใจมีแค่นี้จริงๆหรอ เฮ้ยถามจริง น้อยมากแพงมาก อันนี้แอบแพงมากนะคะทุกคน 195 บาททำไมได้แค่นี้อ่ะ เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับตัวซาริโอเล็กๆนะคะ มีตัว My Melody นะ แล้วข้างหลังก็จะเป็นกระดาษที่มีเส้นนะคะ มีกี่แบบเนี่ย มีให้แค่2แบบเท่านั้นเองแบบนี้นะคะ แล้วข้างหลังเป็นกระดาษมีเส้นนะ แล้วก็จะมีซองให้แค่3ซองเท่านั้นเอง เอ๊ะ มันมีใครแอบแกะซองไปใช้ก่อนหรือเปล่า ทำไมมันน้อยเกินไปขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่าทุกคน ตอนแรกเนี่ยตอนที่เบสซื้อมาเนี่ยเบสคิดว่าเขาจะแอบมีกระดาษแผ่นใหญ่ๆให้อะคิดว่าเบสเข้าใจคิดว่า แบบจะมีกระดาษแผ่นใหญ่กว่านี้ให้นะคะ และนี้ก็ไม่มีอะไรเลยเป็นแค่ป้ายเฉยๆ คิดว่าเป็นกระดาษซะอีก ผิดหวังแล้วซองให้มาแค่นี้3ซอง โอ้โห ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่คลิกเข้ามาดูคลิปของเบสก่อนที่จะไปซื้อนะคะว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไง เบสว่านี้เนี่ยแอบไม่คุ้มมากๆเลยอะ ให้น้อยเกินไปอะจริงๆอะถ้าสมมติว่าให้เจ้าตัวเนี้ย มาแบบ มีกี่ตัวเนี่ย4เหรอ1 2 3 4มี8ตัวใช่ไหมซองอ่ะควรจะมี4ซองถึงควรจะให้8ซองด้วยซ้ำอ่ะใช่ป่ะเวลาเราเขียนจดหมายหรือต้องการจะทำการให้ใครอ่ะมันก็ไม่พออยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะให้ดีก็เดี๋ยวอาจจะต้องไปซื้อพวกซองอั่งเปาอ่ะมาใส่เป็นซองแทนน่าจะดีกว่านี้นะคะ สินค้าตัวนี้ยังไม่ work เท่าไหร่นะทุกคน แต่ว่าถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าอยากจะสะสมแล้วก็สนใจเนี่ย ก็ลองไปดูได้นะคะที่ช็อป Sanrio ราคา 195 บาทนะคะ กล้องไม่โฟกัสเลย 195 บาทค่ะ สำหรับคลิปนี้เบสขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย